และสำหรับโค้ดส่วนลดเดือนตุลาคม HS Mania 82 ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมินตุกันมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด 6 คู่เป็นวันอาทิตย์บ้านเขาเลยมีการแข่งขันเร็วนะคะ หลายๆคนเนี่ยถามมาค่ะว่าอยากจะชมเกมมันๆของ NBA ชมได้ที่ไหนต้องบอกเลยค่ะว่าที่ NBA App ผ่าน NBA League Pass สามารถชมสดได้ทุกคู่ย้อนหลังก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นทาง True Vision ค่ะตามโปรแกรมที่กำหนดสามารถสอบถามไปที่ call center เมื่อวานนี้นะคะมินเอเราขอไป 400 ไลค์ค่ะมินเอได้มากกว่า 400 ไลค์อีกนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะ
ถูกต้องครับ
ขอ 500 ไลค์เลยค่ะ โอ้โหเพื่อนๆเนี่ยบางคนค่ะ ฟังไอ้มินเอพูดแล้วเพลินจนลืมกดไลค์นะคะ กดก่อนเลยค่ะกันลืมค่ะ เดี๋ยววันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปฟังกันค่ะ
เรามาเริ่มที่เดนเวอร์ nuggets เดินทางไปเยือน OKC Thunder นี่ถือว่าเป็นเกมแรกในบ้านของ OKC ในฤดูกาลนี้เลยนะครับ แฟนๆ ในสนามต่างก็ปรบมือต้อนรับเชตโฮมเกรนหลังจากที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาบาดเจ็บยาวไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขัน ทั้ง 2 ทีมจัดตัวหลักชุดใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับ เริ่มเกมมาไม่นานเราจะเห็นเลยว่าเดนเวอร์ nuggets แสดงความเก่านะครับความเป็นแชมป์ของพวกเขา แสดงให้เห็นความต่างระหว่างทีมพลังหนุ่มที่ต้องการประสบการณ์ ค่อยๆนำแต้มห่างไปเรื่อยๆนะครับเล่นเกมบุกผ่าน nikola โยคิชเนี่ยนะครับรับบอลแล้วก็อัดกระแทกใส่เชตโฮมเกรนเข้าไปตีแป้นทำแต้มง่ายๆหลายต่อหลายครั้ง เราเห็นการฮุกนิ่มๆ การยิงระยะกลางของ nikola โยคิชยังคงทรงประสิทธิภาพ และไหนจะเป็น MPJ Michael Porter Jr. ที่วันนี้การยิงของตัวเขาก็เข้าที่ตั้งแต่หัววันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 3 คะแนนหรือว่าระยะกลาง รวมไปถึงการลุยเข้าไปทำแต้มของตัวเองด้วย ปัญหาของ OKC Thunder เนี่ยเริ่มจากเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์นักกีฬาอันดับหนึ่งของพวกเขาเจอปัญหาการฟาวล์ตั้งแต่หัววัน การยิงการทำแต้มก็เจอ KCP Kentavious Caldwell-Pope นะครับตามประกบติดมากๆเลยทำให้ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเอง ยิงยังไงก็ยิงไม่ลงนะครับแต้มมาจากลูกโทษล้วนๆนี่ขนาดจามาลเมอรี่ยังไม่ได้เร่งเครื่องอะไรมากมายนะครับจบครึ่งแรกเป็นเดนเวอร์ nuggets ที่นำห่างกว่า 18 แต้ม เข้าสู่ครึ่งหลังทาง OKC พยายามเน้นเกมรับของตัวเองมากขึ้นนะครับแต่เดนเวอร์ nuggets บอกไม่มีปัญหาบางช่วงเนี่ยนำห่างระดับ 35 แต้มเลยนะครับทัพสำรองลงมาก็ยังคงทำได้ดี ในท้ายที่สุดพวกเขาถล่ม OKC Thunder เละเทะเลยนะครับ 128-92 95 สำหรับ OKC Thunder ในเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลย ในยามที่เจอกับทีมระดับท็อปทีมระดับแชมป์นะครับทีม OKC ยังคงไปไม่ถึงจุดนั้นจริงๆครับแม้ว่าทีมของพวกเขาจะเป็นทีมพลังหนุ่มที่มีอนาคตที่สดใสเหลือเกิน แต่ณเวลานี้เนี่ยยังคงต้องการประสบการณ์นะครับแล้วก็องค์ประกอบต่างๆของทีมให้ลงตัวมากกว่านี้ พวกเขาต้องการทัพสำรองที่แน่นกว่านี้นะครับการเล่นเกมรับที่ดีตลอดต่อเนื่องทั้งเกม เพราะว่าเจอทีมระดับอย่างเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยพอมีเกมรับที่แผ่วลงนะครับแป๊บเดียวเนี่ยแต้มก็ค่อยๆห่างไปเรื่อยๆ พวกเขายังคงมีเวลาอีกเพียบครับไม่ต้องห่วงฝ่ายบริหาร มีทั้งสิทธิ์ draft มีอะไรอีกเพียบเลยนะครับในการสร้างทีมต่อไปในอนาคต ณเวลานี้ OKC Thunder เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นมากๆเลยนะครับการพ่ายแพ้แบบนี้เนี่ยก็รีบลืมไปครับแล้วก็เดินหน้าต่อสู้กันต่อไป ใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้นะครับเอามาเป็นประสบการณ์ และก็แก้ไขการเล่นของตัวเองต่อไปสำหรับเกมหน้ายังคงเหนื่อยกันต่อนะครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่เป็นการแข่งขันแบบ 2 เกมติด พวกเขาจะรอรับการมาเยือนของ Detroit Pistons พรุ่งนี้ 7 โมงครับหันไปดูในส่วนของ Denver Nuggets แชมป์ปีล่าสุดเนี่ยนะครับพวกเขายังคงแสดงศักยภาพในการเล่นครับให้เห็นเลยว่าการเล่นเกมบุกของพวกเขาเนี่ยทีมตรงข้ามยากแค่ไหนในการประกบ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นคนไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับยิง 3 คะแนนได้หมดเลย เปิดการเล่นเกมต่างๆ ผ่าน nikola โยคิชวันนี้เนี่ยเข้าไปปักวงในในกระแทกนิดเดียวเช็ตโฮมเกรนที่บางกว่าเนี่ยนะครับก็โดน nikola โยคิชทำแต้มสบายๆ วันนี้เบ็ดเสร็จเจ้าตัวจัดไป 28 แต้ม 14 rebound กับ 5 แอสซิสต์นี่ถือว่าเป็นเกมที่ 103 ในชีวิตการเล่นของตัวเขานะครับตั้งแต่ปี 2020 ที่มีเกมระดับอย่างน้อยนะครับ 25 แต้ม 10 rebound กับ 5 แอสซิสต์ได้ นี่คือมากที่สุดของ NBA ผลงานของ nikola โยคิชเนี่ยสุดยอดต่อเนื่องเลยนะครับยังคงลุ้น MVP สบายๆ เฉพาะครึ่งแรกวันนี้ก็ทำไป 22 แต้มแล้ว และเราก็เห็นตัวอย่างนะครับถ้าเกิดมีการรุมใส่ double team ใส่ nikola โยคิชเมื่อไหร่เนี่ยเขาโยนออกไปข้างนอกเนี่ยเสร็จเลยนะครับเจอทั้ง MPJ วันนี้นี่กด 3 คะแนนลงไปถึง 4 ลูกทำคนเดียวถึง 20 แต้มเจมาลเมอรี่ที่บอกว่าวันนี้ไม่ได้เร่งอะไรมากมายนะครับสบายๆ 19 แต้มกับ 8 แอสซิสต์ทำให้เกมของเดนเวอร์นักเก็ตมีความไหลลื่นต่อเนื่อง KCP Kentavious Caldwell-Pope เนี่ยแหละถือว่าเป็นนักกีฬาที่โค้ชมาโลนนะครับเอ่ยปากชื่นชมตลอดว่าเป็นหัวใจในการเล่นเกมรับโค้ชมาโลนเนี่ยจะให้ KCP เนี่ยตามประกบใส่ผู้เล่นทีเด็ดทีมตรงข้ามทุกเกมเลยนะครับนี่คือเบอร์1เลย และ KCP วันนี้เนี่ยก็ตามประกบใส่ SGA ได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้ SGA ทำไม่ถึง 10 แต้ม ใครจะเชื่อว่า SGA ผู้เล่นระดับ All NBA ทีมแรกนะครับแล้วมาเจอการเล่นเกมรับที่โค้ชมาโลนบอกว่านี่คือการเล่นเกมรับระดับ All Defensive Team เลยก็ว่าได้ ในภาพรวมทั้งหมด Denver Nuggets เนี่ยบีบให้ OKC Thunder มีการยิง field goal ต่ำเพียงแค่ 41.1% เท่านั้นเอง ในขณะที่การเล่นของพวกเขานะครับไหลลื่นการ flow บอลต่างๆ ดูดีไปหมดเลย มันก็เลยทำให้การยิงเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะครับระดับ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์พอเกมขาดแบบนี้ผู้เล่นตัวจริงก็สบายครับช่วงท้ายเกมเนี่ยออกไปพักยาวๆเลย เอาทัพสำรองลงมาก็ทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนบราวน์หรือว่าจะเป็นเพตันวัตสันผู้เล่นปี 2 ทั้ง 2 คนเนี่ยแสดงผลงานการพัฒนาของตัวเองอย่างต่อเนื่องถ้าเกิด 2 คนนี้ยังคงทำได้ดีแบบนี้นะครับเดนเวอร์นักเก็ตก็ยังคงโหดเหี้ยมแล้วก็แข็งแกร่งมากๆต่อไป เฉพาะ 2 คนนี้เนี่ยทำแต้มรวมกันถึง 30 แต้มเข้าไปแล้วนะครับทัพสำรองของ OKC Thunder ทั้งทีมเนี่ยทำได้ 37 แต้มขาดไปอีกแค่นิดเดียวก็เท่ากันแล้วนะครับนี่คือศักยภาพทัพสำรองของเดนเวอร์ nuggets ในฤดูกาลนี้แม้ว่าพวกเขาจะขาดทั้งบรูซบราวน์ทั้งเจฟกรีนไปก็ตามแต่ถ้าเกิด 2 คนนี้เดินหน้าของตัวเองต่อไปเดนเวอร์ nuggets ไม่ธรรมดาแน่นอนและสำหรับเกมหน้าเป็นการแข่งขัน 2 เกมติดเช่นเดียวกันนะครับพวกเขาจะกลับบ้านแล้วก็รอรับการมาเยือนของยูทาห์แจ๊สพรุ่งนี้ 8 โมงเรามาดูกันซิว่าการเล่น 2 เกมติดของเดนเวอร์ nuggets เนี่ยจะมีผลงานออกมาเป็นยังไงห้ามพลาดครับไปต่อกันที่ความมันคู่ต่อไปนะครับ Golden State Warriors เดินทางไปเยือน Houston Rockets ในเกมวันนี้ Warriors จะได้เดรมอนด์กรีนกลับมาลงสนามทำการแข่งขันเป็นเกมแรกของฤดูกาลนั่นหมายความว่าทางทีมเอาคริสพอลลงมาเป็นตัวสำรองนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของตัวเขาตลอดชีวิตการเล่น NBA 19 ฤดูกาลเริ่มเกมมาเราจะเห็นเลยว่าเดรมอนด์กรีนเนี่ยยังมีความขาดขาดเกินๆอยู่นะครับทั้งการเล่นเกมรับและก็การสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มยังดีที่ได้เคลย์ทอมสันนะครับมีจังหวะในการยิงของตัวเองที่เข้าที่ตั้งแต่หัววันโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนวันนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะครับยามที่ steph curry ยังคงเงียบๆอยู่ในช่วงแรกนะครับได้การยิงที่ดีของเคลย์ทอมสันเนี่ยก็ทำให้ Golden State Warriors เป็นฝ่ายขึ้นนำในขณะที่ Houston Rockets นะครับใช้ความเป็นทีมต่อสู้กับ Golden State Warriors ได้โอเคในระดับหนึ่งพวกเขาได้เจเรนกรีนนะครับรวมไปถึงอัลเพเรนเชนกุล2คนนี้เนี่ยเป็นตัวหลักในการทำแต้มเลยนะครับในช่วงครึ่งแรกแม้ว่าเฟร็ดแวนรีดเนี่ยจะมีการยิงที่ยังคงติดๆขัดๆอยู่นะครับยังคงยิงไม่ดีต่อไปแต่ความต่างเริ่มเห็นได้ชัดนะครับยามที่ทั้ง2ทีมเริ่มใช้ตัวสำรองลงมาทำการแข่งขันคริสพอลเนี่ยคุมงานทัพสำรองของ Golden State Warriors ได้ดีมากๆเลยแหละครับพวกเขาได้การ run ชุดใหญ่นะครับทำให้บางช่วงเนี่ยหนีห่างไปถึง 16 แต้มแม้ว่าในช่วงท้ายควอเตอร์ที่2นะครับทาง Rockets พยายามจะไล่มาก็ตามแต่จบครึ่งแรกเป็น Golden State Warriors ที่นำอยู่ 10 แต้มเข้าสู่ครึ่งหลัง Houston Rockets รู้ดีนะครับว่าควอเตอร์ที่3เนี่ยถือว่าเป็นควอเตอร์ที่ Golden State Warriors เนี่ยมักจะทำแต้มได้สูงๆพวกเขาไม่ยอมปล่อยให้เกิดขึ้นนะครับระวังแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยต่อสู้ยื้อได้ดีมากๆจนกระทั่งเข้าสู่ควอเตอร์สุดท้ายนะครับช่วงต้นควอเตอร์มีการ run ชุดใหญ่ครับทำให้พวกเขาสามารถกลับขึ้นมานำ Warrior ได้สำเร็จหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการผลัดกันนำผลัดกันตามแล้วก็เสมออยู่หลายครั้งนะครับจนกระทั่งเกมกำลังตึงๆเครียดๆ steph curry กลายร่างครับมายิง 3 คะแนน 4 ลูกติดเลยนะครับทำให้ Golden State Warrior กลับขึ้นมานำ 11 แต้มนะครับหายใจโล่งขึ้นเยอะเลยหลังจากนั้นพวกเขาก็ประคองตัวนะครับแล้วก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างที่ควร 106-95 สำหรับ Houston Rockets นะครับถือว่าเป็นทีมที่เจอกับ Golden State Warriors เนี่ยเยอะที่สุดเลยตั้งแต่ในสมัยของเจมส์ฮาร์เดนและก็คริสพอลเองด้วยซ้ำไปจนกระทั่งมาถึงยุคสมัยที่เปลี่ยนมาเป็นทีมพลังหนุ่มตอนนี้นะครับพวกเขาแพ้ Golden State Warriors มา 10 เกมรวดแล้วและในเกมวันนี้ก็เป็นเกมที่ 11 ติดต่อกันแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นจากทีมภายใต้หัวหน้าโค้ชคนใหม่อย่างอิเมอุโดกานั่นคือพวกเขาเนี่ยมีความทุ่มเทนะครับไม่ใช่เล่นดีๆๆมาและในท้ายที่สุดพอรู้ว่าแพ้ปุ๊บก็ถอดใจสิ่งแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับ Rockets อีกแล้วล่ะครับเพราะว่าอิเมอุโดกาไม่ยอมให้เกิดขึ้นพวกเขาสู้ได้ดีมากๆนะครับแม้ว่าจะยังคงมีความผิดพลาดในเกมอยู่ก็ตามแต่ตัวหลักทั้ง 3 พลังหนุ่มทั้ง 3 ของพวกเขาครับไม่ว่าจะเป็นอัลเพเรนเชนกุลจาบรีสมิธจูเนียร์หรือว่าจะเป็นเจเรนกรีนทั้ง 3 คนนี้เนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆแล้วนะครับเจเรนกรีนเนี่ยเขาชื่นชมแล้วก็ยกย่อง steph curry มากๆนะครับเอาเป็นต้นแบบเอาเป็นตัวอย่างในการพัฒนาตัวเองในการอยู่ใน NBA ทั้ง 2 คนเนี่ยมีการซ้อมร่วมกันในช่วงปิดฤดูกาลหลายต่อหลายครั้งมากๆเลยอัลพาเรนเชนกุนยังแสดงให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าเขาเป็นผู้เล่นตัวใหญ่ที่มีศักยภาพในการจ่าย ถ้าเกิดไม่นับ nikola โยคิชเนี่ยเจ้าอัลพาเรนเชนกุนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีการ assist ให้กับเพื่อนได้ดีมากๆอีกคนหนึ่งเลยล่ะครับการทำแต้มของตัวเขาการ rebound ช่วยทีมได้ดีมากๆเลย ไม่แตกต่างกับจาบรีสมิธจูเนียร์นะครับที่เราก็เห็นความมั่นใจในการเล่นที่เพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ 2 ตัวเก๋า2 ตัวจริงของทีมอย่างดิลอนบรูคนะครับวันนี้พยายามสะกดให้สเตฟเฟนเคอรีเนี่ยยิงได้น้อยที่สุดนะครับช่วงแรกๆทำได้ดี 3 quarter เนี่ยบีบให้เหลือเพียงแค่ 10 แต้มเท่านั้นเองมาหลุดในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยนะครับเพราะว่าเกมของการแข่งขัน NBA เนี่ยมันช่างยาวนานเหลือเกินมาเจอยิงไปโชะโชะโชะ4โชะเข้าไปเนี่ยโหจุกไปเลย ในส่วนของเฟร็ดแวนรีดเนี่ยยังคงมีปัญหานะครับการยิงของตัวเขายังไม่เข้าที่ วันนี้ยิงพลาดหมดทั้งยิงการยิง 2 คะแนนการยิง 3 คะแนนไม่ค่อยดีครับเปอร์เซ็นต์ในการยิง field goal อยู่ที่ 15-16%เท่านั้นเอง ตัวของเฟร็ดแวนรีดจะต้องดีกว่านี้นะครับรวมถึงการ assist ด้วยทำให้ทีมของ Rockets เนี่ยมีความไหลลื่นมากกว่านี้เอเมนทอมสัน rookie draft อันดับที่ 4 ก็ทำหน้าที่ของตัวเองตามโอกาสที่ได้รับนะครับวันนี้ได้ลงสนามประมาณ 19 นาที การยิงการข้ามก็ค่อยๆ ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับสะสมประสบการณ์ของตัวเองต่อไป และสำหรับเกมหน้า Houston Rockets ยังคงอยู่ในบ้านยาวๆต่อไปนะครับพวกเขารอรับการมาเยือนของ Charlotte Hornets เช้าวันพฤหัส 7 โมงหันไปดูในส่วนของ Golden State Warriors กันต่อนะครับวันนี้ได้เดรมอนกรีนกลับมาลงสนามทำการแข่งขันเปิดตัวเป็นเกมแรกกับทีม และเราก็เห็นได้ชัดอย่างที่บอกนะครับว่ายังดูเหมือนสนิมยังจับอยู่ แต่เชื่อเหลือเกินว่าพอฤดูกาลดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับพอร่างกายของเขาเข้าที่การเล่นเกมรับและก็การสร้างการ run play ต่างๆของเดรมอนกรีนจะทำให้ Golden State Warriors มีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้น เคลย์ทอมสันในช่วงแรกเนี่ยแสดงศักยภาพในการยิงนะครับยามที่สเตฟเฟนเคอรียังคงเงียบๆอยู่ ในเกมวันนี้เขายิง 3 คะแนนลงไปทั้งหมด 5 ลูกนะครับด้วยการยิงระดับ 50%และการยิง 3 คะแนนลงไป 5 ลูกในเกมวันนี้เนี่ยทำให้ตัวของเคลย์ทอมสันก้าวขึ้นมาเป็นอันดับ 10 ตลอดกาลในการยิง 3 คะแนนลงมากที่สุดของ NBA แซงหน้าจามาลครอฟเฟิร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับณเวลานี้เคลย์ทอมสันยิงลงไปทั้งหมด 2,223 ลูก และก็ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆนะครับป้ายต่อไปคือเลบรอนเจมส์ครับตามหลังเลบรอนอีกประมาณ 40 กว่าลูกเท่านั้นเอง เชื่อว่าอีกไม่นานครับแซงอย่างแน่นอน นี่ถ้าเกิดเคลย์ทอมสันเขาไม่เจออาการบาดเจ็บหนักก่อนหน้านี้นะครับไม่ต้องพักยาว ดีไม่ดีป่านนี้เนี่ยอยู่ใน top 5 ของลีกไปแล้วก็เป็นไปได้พอพูดถึงการยิง 3 คะแนนนะครับไม่มีใครเกินสเตฟเฟนเคอรีอย่างแน่นอน ช่วง 3 quarter แรกเนี่ยต้องชื่นชมการเล่นเกมรับของดิลอนบรูคมากๆเลยนะครับทำให้ steph เนี่ยยิงยากบีบให้เล่นยากมากๆเลย มีอยู่แค่ 10 แต้ม จนกระทั่งเข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ยนะครับเกมกำลังเครียดๆอยู่โอ้โหสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยยิง 3 คะแนนใส่ดิลอนบรูคเป็นชุดเลยนะครับ4ลูกติดในช่วงนั้นเนี่ยทำให้เกมเปลี่ยนทันทีเลยดิลอนบรูคเนี่ยถึงกับเสียจิตเลยนะครับโดยเฉพาะลูกสุดท้ายเนี่ยแหละครับที่โดนไปมีการหลอกนิดนึงนะครับดิลอนบรูคเนี่ยลอยหายออกไปเลยแล้วสเตฟเฟนเคอรีนี่ก็ยิงสวบไปเลยแล้วก็บอกโอ้ยปวดหัวแทนดิลอนบรูคเหลือเกิน นี่คือท่าที่ตัวของเขาแสดงความดีใจเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้จะไป 24 แต้มนะครับแต่ด้วยการยิง 3 คะแนนลงในวันนี้ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเพิ่มสถิติของตัวเองในการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 1 ลูก ยืดต่อไปเป็นเกมที่ 148 ติดต่อกันแล้ว และการยิง 3 คะแนนลงอย่างน้อย 2 ลูกก็ยืดต่อไปครับเป็นเกมที่ 58 ติดต่อกัน ทั้ง 2 อย่างนี้เนี่ยคือมากที่สุดของ NBA แล้วนะครับไม่เคยมีใครทำได้ขนาดนี้มาก่อน และสำหรับคริสพอลครับอย่างที่บอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมแรกในชีวิตการเล่น NBA 19 ฤดูกาลที่ลงในฐานะตัวสำรองนะครับทำให้สถิติในการลงเป็นตัวจริงของตัวเขาเนี่ยสิ้นสุดอยู่ที่ 1,365 เกม ณ เวลานี้กลายเป็นเดเมียนเลเลอร์ดแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาที่ยังคงเล่นอยู่ในปัจจุบัน แล้วมีการลงสนามเป็นตัวจริงติดต่อกันมากที่สุด 833 เกม รองลงมาก็คือไครีเออร์วิงนะครับ 748 เกม ครั้งสุดท้ายที่คริสพอลเคยลงเป็นตัวสำรองนะครับไม่นับเกมในโอลิมปิกหรือว่าจะเป็นออลสตาร์นั่นคือในช่วงปี 2004 นะครับสมัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยแหละครับว่ากันว่าในตอนนั้นเนี่ยคริสพอลมาถึงทีมช้าไปหน่อยนะครับรถบัสของทีมกำลังจะออกก็เลยทำให้โค้ชเนี่ยจับเขาเป็นตัวสำรองเบรกการลงสนามช่วง 4 นาทีแรกครับหลังจากนั้นก็ให้ลงเป็นตัวจริงยาวมาจนถึงวันนี้เนี่ยแหละครับและเพื่อนๆลองดูผลงานการเล่นเป็นตัวสำรองของคริสพอลวันนี้เขาก็ยังคงทำได้ดีมากๆเลยนะครับ8แต้ม5 rebound กับ7 แอสซิสต์โดยการลงสนาม 27 นาทีนะครับจำนวนนาทีขนาดนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นระดับตัวจริงอ้อมๆเนี่ยแหละครับเขาลงมาคุมทัพสำรองได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแกรี่เพตัน the Second ที่วันนี้ในครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหจัดแต้มของตัวเองไปถึง 15 แต้มเกมบุกไหลลื่นมากๆเลย การเล่นเกมรับของ GP2 ก็ดีตลอดทั้งเกม โจนาธานคูมิงกาโมเสสมูดี้ดาริโอซาริสนะครับภายใต้การคุมทีมของคริสพอลทุกคนทำได้ดีมากๆ นี่คือสิ่งที่ Golden State Warriors ต้องการจากคริสพอลหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับแม้กระทั่งสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของพวกเขายังเอ่ยปากชื่นชมความเสียสละของคริสพอลในครั้งนี้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงขนาดนี้เป็นระดับ All Star ระดับ All NBA แต่เสียสละให้กับทีม มันช่างมีค่ามากๆนะครับแล้วก็ทำให้ Golden State Warrior เนี่ยสามารถเดินหน้าได้อย่างดี และสำหรับเกมหน้าสตีฟเคอร์ออกมาบอกเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบ 2 เกมติด พวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือน New Orleans Pelicans พรุ่งนี้ 7 โมงนะครับพวกเขายังคงใช้ผู้เล่น 5 ตัวหลักชุดเดิม โดยมีคริสพอลเนี่ยนะครับเป็นตัวสำรองต่อไป เดี๋ยวเรามาดูผลงานของ Golden State Warriors กันต่อว่าจะมีความลงตัวมากขึ้นแค่ไหน ห้ามพลาดครับ ปิดท้ายกับ LA Lakers เดินทางไปเยือน Sacramento Kings ทั้ง 2 ทีมยังใช้ตัวหลักชุดเดิมเลยนะครับ และเกมวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ LA Lakers เปิดตัวไม่ดี พวกเขาเข้าถึงตัวประกบช้าเกินไปนะครับ โดน Sacramento Kings ยิงเป็นชุดๆเลย โดนไปถึง 41 แต้มตกเป็นฝ่ายตาม 13 แต้มแต่หัววัน ออสตินรีฟการเล่นเกมบุกของตัวเขายังคงติดๆขัดๆครับยิงแย่เหลือเกินในวันนี้ยังดีที่ได้แอนโทนีเดวิสนะครับแล้วก็โรบอนเจมส์ช่วยกันสร้างความปวดหัวให้กับพื้นที่วงในของ Sacramento Kings เก็บฟาวใส่โดมันทัสซาโบนิสได้อย่างต่อเนื่อง ช่วงหนึ่งเนี่ยไล่มาเหลือเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเองนะครับแต่ช่วงท้ายดันมาโดน run ชุดเล็กครับ 7-0 ก็เลยทำให้จบครึ่งแรกพวกเขาตกเป็นฝ่ายตาม Kings อยู่ 11 แต้ม เข้าสู่ครึ่งหลังก็ยังคงเหมือน lakers เล่นเกมวิ่งไล่จับอยู่นะครับพวกเขาตกเป็นฝ่ายตามพยายามไล่อย่างสุดใจ ได้เกมที่ดีของทอร์เรนสปรินครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการเล่นเกมรับวงนอก ร่วมกับรุยฮาชิมุระที่มีการยิง 3 คะแนนที่มั่นใจทำให้ต้น quarter ที่ 4 พวกเขาขึ้นมาเป็นฝ่ายนำครั้งแรกตั้งแต่ quarter แรกนะครับหลังจากนั้นทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็ผลัดกันนำผลัดกันตามครับต่อสู้กันได้อย่างสนุกสูสีม มากๆเลย และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เห็นหัวใจในการต่อสู้ของ Sacramento Kings โดยเฉพาะ De'Aaron Fox ที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้านะครับต้องออกไปเช็คแป๊บหนึ่งแล้วก็ยังกลับมาเล่นไปขยเยกไปเนี่ยแหละครับวันนี้สู้ได้อย่างสุดใจมากๆเลย Lakers ได้แอนโทนีเดวิสและก็เลบรอนเจมส์พยายามไล่บี้ตีเสมอยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลา แต่พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลากลายเป็นมาลีกมังครับเข้ามาเทคโอเวอร์กดคนเดียวถึง 11 แต้มในช่วงต่อเวลา และก็มาโดนเควินเฮอร์เตอร์ยิง 3 คะแนนสำคัญในช่วง 32 วินาทีสุดท้ายดับฝันของ LA Lakers สนิททำให้ Sacramento Kings เอาชนะไปได้ 132-127 สำหรับ LA Lakers ในวันนี้นะครับทีมของพวกเขายังคงผิดพลาดเหมือนเดิมเกมที่เจอกับ Phoenix Suns โดนไป 30 แต้มในเกมวันนี้โดนไปถึง 41 แต้มนะครับมาเจอทีมที่เล่นเกมเร็วมีความแม่นไม่ได้แตกต่างกับ Golden State Warriors เราก็เป็น Warriors สาขา 2 แบบนี้ถ้าเกิดตกเป็นฝ่ายตามปุ๊บเนี่ยก็ไล่เหนื่อยอย่างที่พวกเราได้เห็นเลบรอนเจมส์ในวันนี้ถือว่าเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับหลังจากที่เขา draft เข้ามาเป็นอันดับ 1 ในปี 2003 29 ตุลาคมปี 2003 เป็นเกมแรกในชีวิตของเลบรอนเจอกับ Sacramento Kings เนี่ยแหละครับแต่คนละสนามตอนนั้นใช้ชื่อว่า Argo Arena นะครับไม่ใช่สนามแห่งนี้ ลูกยิงลูกแรกในชีวิตตอนนั้นก็คือ jumper นะครับ2คะแนนทำให้ทีมเนี่ยไล่ตามมาเป็น 7-6 แต้มแรกในวันนี้เป็นการยิง 3 คะแนนนะครับและก็ทำให้ทั้งทีมเนี่ยไล่ตามมาเป็น 7-6 เช่นเดียวกันเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้เนี่ยจัดไป 27 แต้ม 15 rebound กับ 8 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 39 นาทีนะครับไม่รู้จะระวังจำนวนนาทีในการลงสนามยังไงเพราะว่าทางทีมต้องการเลบรอนเจมส์เหลือเกิน ปัญหาของเลบรอนเจมส์ในวันนี้นะครับนั่นคือการยิงลูกโทษ วันนี้เขายิงลูกโทษเพียง 33% เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีการ turnover เยอะถึง 8 ครั้ง ที่เหลือก็ทำทุกอย่างให้กับทางทีมจริงๆครับไม่รู้ว่าจะขอผลงานให้ดีกว่านี้ได้ยังไงนะครับสำหรับนักกีฬาในวัย 38 ปีเลบรอนเจมส์เนี่ยทำทุกอย่างนะครับด้วยผลงานแบบนี้ทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วมีเกมระดับอย่างน้อยนะครับ 25 แต้ม 15 rebound กับ 5 แอสซิสต์ได้ ฟังดูแล้วเนี่ยผลงานของเลบรอนเจมส์ก็ยังคงสุดยอดมากๆเลยนะครับย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาเกมแรกในชีวิตของตัวเขาก็แพ้ Sacramento Kings 20 ปีผ่านไปฉลองครบรอบในวันนี้เนี่ยตัวของเขาก็แพ้ Sacramento Kings อีกครั้งหนึ่งแต่หลังจากจบเกมการแข่งขันตัวของเลบรอนเจมส์ก็ได้ออกมาบอกนะครับพอย้อนนึกกลับไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ 20 ปีผ่านมาแล้วตัวของเขาก็ยังคงเล่นอยู่ใน NBA ผลงานทุกอย่างเขาก็ทำเต็มที่อย่างที่พวกเราได้เห็นแอนโทนีเดวิสในเกมนี้ยังคงเล่นได้ดีต่อเนื่องจากเกมก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ทำไป 30 แต้ม 16 rebound กับ 3 บล็อก และก็ยังมีการขโมยการแอสซิสต์อีกอย่างละ 2 ครั้ง นี่ก็เต็มที่เช่นเดียวกันครับแม้ว่าจะต้องต่อสู้กับโดมันทัสซาโบนิสเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่าสร้างปัญหาให้กับซาโบนิสขนาดไหนทอเรียนสปรินในเกมนี้ถือว่าดีที่สุดของตัวเขาแล้วล่ะครับวันนี้ยิง 3 คะแนนลงไปถึง 5 ลูกช่วยทีมทำแต้มไปถึง 20 แต้มเสริมการทำแต้มที่แย่เหลือเกินนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับออสตินรีฟที่การยิงของตัวเขาวันนี้ยิงลงไปเพียงแค่ 8% พยายามยิง 12 ครั้งลงไปเพียงแค่ลูกเดียวแบบนี้ LA Lakers ชนะยากครับ ไม่ว่าผลงานของแอนโทนีเดวิสกับเลบรอนเจมส์จะดีขนาดไหน แต่ถ้าเกิดออสตินรีฟยังคงเป็นแบบนี้เนี่ย LA Lakers เหนื่อยแน่นอนครับ ดีแอนเจโล รัสเซลในเกมวันนี้แม้ว่าตัวของเขาจะช่วยทีมทำแต้มในช่วงท้ายเกมสำคัญสำคัญก็ตามนะครับ แต่ในภาพรวมทั้งหมดการเล่นของตัวเขาดูเหมือนจะยังไม่ส่งเสริมการเล่นให้กับเลบรอนเจมส์และก็แอนโทนีเดวิสเท่าที่ควร ยังไม่ได้สร้างความไหลลื่นให้กับ LA Lakers พยายามเหมือนจะทำแต้มของตัวเองมากเกินจังหวะมากเกินความสามารถของตัวเองด้วยซ้ำไป ในขณะที่ทัพสำรองคนที่เหลืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุย ฮาชิมุระคริสเตียนวูดหรือว่าจะเป็นแจ็คสันเฮทั้ง 3 คนพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เกฟวินเซนต์ในวันนี้เนี่ยในช่วงท้ายเกมมีเสียฟาวไปทั้งๆที่ไม่ควรจะเสียนะครับทำให้ทางทีมโดนลูกโทษไป 2 ลูกเลย ตัวของเขาควรจะต้องดีกว่านี้นะครับโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนการทำแต้ม วันนี้เราเห็นการพยายามเล่นเกมรับของตัวเขาในส่วนของ backcourt นะครับเพราะว่าการทำแต้มของออสตินรีฟก็ไม่ค่อยดี รวมไปถึงการเล่นเกมรับของดีแอนเจโล รัสเซลก็ไม่ไหวเกฟวินเซนต์เนี่ยแหละครับเป็นตัวแปรที่ทางดาวินแฮมเขาจำเป็นต้องใช้งาน ณเวลานี้เนี่ยทาง LA Lakers ต้องการจาเรตแวนเดอร์บิลกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับตัวของเขายังคงมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณส้นเท้า ทางทีมเตรียมตัวที่จะทำการประเมินอาการบาดเจ็บอยู่นะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันตัวของดาวินแฮมแม้ว่าจะแพ้ในวันนี้เนี่ยแต่ในภาพรวมทั้งหมดเขาก็พอใจหัวใจในการต่อสู้ของลูกทีม แต่ในท้ายที่สุดก็ยอมรับนะครับว่าจะต้องดีกว่านี้ครับและจะต้องคว้าชัยชนะให้จงได้ โดยเฉพาะการเล่นเกมรับนะครับแล้วก็การเปิดเกมที่ดีกว่านี้ พวกเขาจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันสำหรับเกมหน้าเป็นการแข่งขันแบบ 2 เกมติดนะครับพวกเขาจะได้กลับบ้าน แล้วก็รอรับการมาเยือนของ Orlando Magic พรุ่งนี้ 9 โมงครึ่งมาดูกันซิว่าทางทีม Lakers เนี่ยจะพักเลบรอนเจมส์หรือเปล่า จะมีจำนวนนาทีในการลงสนามของแอนโทนีเดวิสเป็นยังไง ในการแข่งขันแบบ 2 เกมติดหันไปดูในส่วนของ Sacramento Kings กันต่อนะครับในเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมหัวใจในการต่อสู้ของพวกเขาทุกคนเช่นเดียวกัน เล่นกับ LA Lakers ได้อย่างสนุกเหลือเกิน และในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับที่พวกเขาใช้ความแข็งแกร่งของทีมตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมสวนกลับเร็วนะครับการเร่ง pace ในการเล่นต่างๆ ไม่ปล่อยให้ LA Lakers เนี่ยมีโอกาสในการเล่นเกมรับเลยครับ flow บอลได้เร็วมากๆเลย นี่คือสิ่งที่ไมค์บราวน์เขาเน้นมากๆ มีหลายจังหวะเลยนะครับโดยการ flow บอลที่ดีทำให้ทาง Sacramento Kings มีโอกาสยิง 3 คะแนนได้ ดีแอรอนฟ็อกซ์เนี่ยแหละเป็นคนที่น่าชื่นชมมากๆเลยละครับในเกมวันนี้ ตัวของเขามีอาการบาดเจ็บนะครับในช่วงต้น quarter ที่ 4 ที่ข้อเท้าออกไปเช็คแป๊บเดียวเท่านั้นเองก็กลับมาลงสนามครับเหมือนกับฝืนการบาดเจ็บของตัวเองอยากจะทำการแข่งขันเหลือเกิน เจ้าตัวก็เล่นไปขยเยกไปนะครับในท้ายที่สุดช่วงต่อเวลาเนี่ยไม่สามารถลงไหวนะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้จัดไปถึง 37 แต้มกับ 8 แอสซิสต์ทำให้เกมในวันนี้กลายเป็นเกมที่ 67 ในชีวิตที่เขามีเกมระดับอย่างน้อย 30 แต้ม และก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 6 ที่ทำใส่ LA Lakers ด้วยโดเมนทัส ซาโบนิสในวันนี้เนี่ยเจอปัญหาการฟาวล์นะครับเขาต้องต่อสู้กับแอนโทนีเดวิสซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ในท้ายที่สุดเจ้าตัวก็สามารถจัด double double ได้ 12 แต้ม 15 rebound กับ 5 แอสซิสต์และด้วยผลงานนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 22 ในยูนิฟอร์ม Sacramento Kings ที่เจ้าตัวมีผลงานระดับอย่างน้อยนะครับ 10 แต้ม 15 rebound แล้วก็ 5 แอสซิสต์เป็นรองอยู่แค่ 2 คนเท่านั้นเองนะครับ นั่นคือคริสเวบเบอร์แล้วก็เดมาคัสคัสเซนแฮร์ริสันบาร์นวันนี้อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคีแกนเมอร์รี่เนี่ยจัดให้ช่วยทั้งยิง 3 คะแนนช่วยทั้งทำแต้มต่างๆนะครับมีอยู่หลายจังหวะครับที่ตัวเขาไม่ยอมยิง 3 ไมค์บราวน์นี่ค่อนข้างฉุน เหมือนจะเปลี่ยนเอาซาชาวิสเซนคอฟลงมาแทนนะครับคีแกนเมอร์รี่บอกไม่ต้องเขาก็เลยยิง 3 คะแนนจัดให้ไมค์บราวน์ไมค์บราวน์บอกวิสเซนคอฟออกไปนั่งพักก่อน เกมนั้นยื้อมาจนถึงช่วงต่อเวลานะครับทำให้พวกเราได้เห็นหัวใจในการต่อสู้ของ Sacramento Kings ดีแอรอนฟ็อกซ์ลงไม่ไหวจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าโดเบนทัสซาบอนิสก็ฟาวเอาไปทำให้พวกเราได้เห็นมาลีกมังโชเขากดคนเดียวถึง 11 แต้มจาก 22 แต้มที่ตัวเองทำได้ในช่วงต่อเวลานะครับขึ้นมาเทคโอเวอร์เกมเลยไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนจะๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการลุยเข้าไปวางบอลกลายเป็นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของทีมตั้งแต่ปี 2000 ที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 11 แต้มได้ในช่วงต่อเวลา 2 คนก่อนหน้านี้ก็คือเพยาสโตยาโควิชจอมแม่นของทีมนะครับตำนานของทีม แล้วก็มาเป็นดีแอรอนฟ็อกซ์ก่อนจะมาเป็นมาลีกมังในเกมวันนี้ และในท้ายที่สุดช่วง 32 วินาทีสุดท้ายอย่างที่บอกครับมาได้ยิง 3 คะแนนของเควินเฮอร์เตอร์เป็นการดับฝันของ LA Lakers ในวันนี้ สร้างความสุขสร้างความสะใจให้กับแฟนๆในสนามเหลือเกินนะครับการที่ชนะ LA Lakers ได้แบบนี้ หลังจากจบเกมการแข่งขันไมค์บราวน์หัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยชื่นชมหัวใจของทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะมาลีกมังในช่วงต่อเวลา เรียกว่าเป็นชัยชนะที่หืดจับมากๆเลยนะครับแต่ประทับใจเหลือเกิน และสำหรับเกมหน้าพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือนทีมร่วมดิวิชั่นครับใกล้ๆกันนั่นคือ Golden State Warriors เช้าวันพฤหัส 9 โมงนะครับเชื่อเหลือเกินว่าดีแอรอนฟ็อกซ์เนี่ยไม่น่าจะลงไหวครับข้อเท้าของเขาหลังจากจบเกมนี้เนี่ยน่าจะปวดมากๆเลย
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Atlanta Hawks บุกมาชนะ Milwaukee Bucks 127-110 Hawks ได้การทำแต้มของทุกคนในทีมที่สมดุลมากๆ มีผู้เล่นถึง 8 คนทำระดับ 2 หลัก เบรกให้เจเมียนลิลลาร์ดมีเพียงแค่ 6 แต้มเท่ากับ turnover ที่เยอะของตัวเองอีก 6 ครั้งค่ะ Hawks สามารถคว้าชัยชนะเกมแรกของตัวเองในฤดูกาลนี้ Philadelphia 76ers ถล่ม Portland Trail Blazers 126-98 เจมส์ฮาร์เดนก็ยังไม่ลงเล่นต่อไปนะคะ ได้โจเอล เอมบี35 แต้ม 15 rebound 7 แอสซิสต์กับอีก 2 steal กับอีก 6 บล็อกค่ะ สุดยอดจริงยังโชว์ความเป็น MVP ที่ 2 เกมติดแล้วนะคะเนี่ย LA Clippers โชว์ความเหนือชั้นอัด San Antonio Spurs ยับเลยค่ะ 123-83 คาวายพอจอชแล้วก็เวสต์บรูคทำรวมกัน 59 แต้มไม่เปิดโอกาสให้วิกเตอร์เวมบานยามาแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรมากมายเลยค่ะ สนุกจริงๆเลยนะคะเอมิเน่สำหรับฤดูกาลนี้นี่ขนาดแค่เริ่มต้นยังมันขนาดนี้ แล้วเพื่อนอย่าลืมค่ะวันเสาร์นี้นะคะ จะเริ่มทำการแข่งขัน In Season Tournament แล้วค่ะ โอ้โห จะมันแค่ไหนรอติดตามชมกันเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เกมวันนี้คิดอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ จีเดของเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียดายนิดเดียว